ก็จะพาชมบริเวณบ้านนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะบริเวณบ้านคุณแม่นะคะ อันนี้ก็จะคือ ต้นยี่หร่าค่ะเพื่อนๆงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ คุณแม่ปลูกต้นไทรใบสักไว้นะคะ เพื่อนๆเพาะ เอาลงกระถางไว้ค่ะ เดี๋ยวพอย้ายไปบ้านใหม่นะคะ คุณแม่ก็จะเอาไปปลูกที่นั่นค่ะ นี่เลย ข้างๆรั้วบ้านนะคะเพื่อนๆกวาดบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เน้นก็หัวใจเศรษฐีค่ะ ต้นหัวใจเศรษฐีนะคะ สวยๆค่ะ นี่เลย คุณแม่เพาะเองนะคะเนี่ย สวยๆค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายพินแฟมิลี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ก็ว่าจะเปลี่ยนกระถางให้ตอกไม้นะคะ ว่างๆไม่รู้จะทำอะไร คุณแม่ก็พาชมนะคะเพื่อนๆ บริเวณบ้านคุณแม่นะคะ นี่เลย นี่ก็จะเป็นข้างในใต้ถุนบ้านนะคะ ซื้อเงาะมาก็เอามาทิ้งไว้นี่ นี่เลย คุณแม่ก็จะมีโอ่งใหญ่แล้วก็ใส่ปลาหมอไว้นะคะเพื่อนๆ คุณแม่เลี้ยงปลาหมอไว้ในโอ่งนะคะ นี่ นกน้อยนำโชคค่ะเพื่อนๆ นกน้อยนำโชค แล้วก็เศรษฐีวินสันนะคะเพื่อนๆ เศรษฐีวินสันค่ะ คุณแม่จะปลูกต้นไม้เยอะค่ะ ต้นไม้ที่ไม่มีดอกค่ะ คุณแม่จะชอบต้นไม้ที่ไม่มีดอก เศรษฐีวินสันของคุณแม่เยอะมากเลยค่ะ จะปลูกเอาไว้ข้างในข้างในเลยนะคะ นี่ ต้นดอกมธุรดานะคะเพื่อนๆ มธุรดาค่ะ เป็นพวงเลยค่ะ อยู่บนยอดไม้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้นไทรใบสักของคุณแม่ค่ะ คุณแม่ตอนเอาไว้นี่เลยนะคะ ออกรากแล้วหรือยัง ต้นไทรใบสักค่ะ ดอกมธุรดา จะอยู่บนยอดไม้ค่ะ เศรษฐีวินสันของคุณแม่เยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ต้นนี้อะไรน้ำหนึ่งก็ไม่ทราบได้ค่ะ สวยๆค่ะ เป็นแบบไม่มีดอกนะคะเพื่อนๆนกน้อยนำโชคของคุณแม่ คุณแม่ก็กำลังเพาะเอาไว้นะคะ ต้นไทรนะคะนี่ ต้นไทร ข้างในนู้นก็จะเป็นมะนาวแล้วก็จะเป็นมะเขือพวงค่ะรอบๆบ้านคุณแม่ค่ะ ทางโน้นก็จะเป็นทางออกนะคะหน้าบ้าน ก็จะมีสวนกล้วยอยู่หน้าบ้านนะคะกล้วยคุณแม่ค่ะ ว่าจะตัดหัวปีนะยังไม่ได้ตัดเลยนะคะเพื่อนๆฝั่งนี้ก็มะนาวดกมากๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆมีแต่มะนาวค่ะ มะนาวเป็น10 กว่าต้นเลยนะคะเพื่อนๆดกมากๆค่ะ นี่เพื่อนบ้านมาเก็บกินได้เลยนะคะ มะนาวหน้าบ้านโน่นก็มี จะตากแดดแล้วก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้แต่มีน้ำนะคะเพื่อนๆมะนาวเยอะค่ะ มะนาวคุณแม่นี่20 ต้นเลยนะคะ อยู่ในป่า <laughs> บ้านคุณแม่จะเป็นล้อมรอบไปด้วยต้นไม้นะคะนี่ใต้ต้นมะม่วงค่ะเพื่อนๆฝากกดติดตามกันด้วยนะคะช่องแม่สายพินแฟมิลี่ค่ะกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะนี่ก็ต้นข่าค่ะเพื่อนๆและนั่นก็ปลูกดอกแครไว้ข้างในก็จะเป็นมะนาวนะคะ มะนาวเต็มหมดเลยนะคะนี่ก็มะนาวค่ะ ข้างทางนี้ก็มะนาวนะคะเพื่อนๆออกลูกนะคะเนี่ย มีลูกหมดนะคะ กำลังติดลูกกันค่ะ ได้กินไม่ได้อดนะคะบ้านคุณแม่ และนี่คุณแม่ก็เก็บเอาไว้ไม่ตัดทิ้งนะคะเนี่ย ใบผักปังที่คุณแม่ชอบค่ะ คุณแม่ก็จะปล่อยให้เขาขึ้นไปแล้วถึงเวลาคุณแม่ก็เก็บมาแกงนะคะเพื่อนๆ คุณแม่ยังไม่ตัดเขาทิ้งนะคะคุณแม่รอจะเอามาแกงกินก่อนค่ะ ถ้าแกงแล้วก็พอเก็บใบเสร็จแล้วก็ตัดออกเลยจะรกค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมทุกคนเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ของคุณแม่ค่ะ กล้วยไม้นะคะสวยๆห้อยเอาไว้ค่ะ คุณแม่ก็ซื้อต้นไม้มาปลูกเยอะนะคะเพื่อนๆกำลังออกดอก นี่ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆฝากกดติดตามไปด้วยค่ะคุณแม่ก็ไม่เอาตำลึงออกนะคะคุณแม่จะเก็บตำลึงไว้กินใกล้ๆบ้านค่ะ นี่เลยตำลึงค่ะ ตำลึงจะเก็บเอาไว้นะคะเพื่อนๆกำลังออกยอดเลยค่ะนี่ค่ะ ตำลึงนี้หายากคุณแม่ไม่ทิ้งนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามาชมค่ะ บ๊ายบาย